ราคาของคริปโตใกล้ 21,000 ไปทุกทีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปว่ามีข่าวสารอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มาเข้าสู่ในเรื่องของ Cryptocurrency นะครับ เกี่ยวกับ ข่าวสารละกันนะครับ ว่า ตอนนี้มันมีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตข่าวรายวันยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่ ข่าวสารเนี่ยนะครับ หลักๆก็เลยนะครับ เกี่ยวกับคริปโตในช่วงนี้นะครับ ก็คือว่าตลาดเนี่ยมันกำลังจะฟื้นขึ้นมานะครับ ซึ่ง สายกราฟสายข่าวยังไงนะครับ เขาก็บอกว่า มีโอกาสเหมือนกันที่ Bitcoin จะกลับขึ้นไปฟื้นแนวต้านที่ 21,000 ดอลลาร์ได้ แต่มันก็จะมีหลายปัญหา มีหลายอุปสรรคนะครับ ที่เราได้เจอกัน ตลอดวันนะครับ หนึ่งในนั้นคือ Genesis นะครับ เป็นคำขู่ตลอดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องการไอ้ข่าวฟลัดออกมาแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นการลดความร้อนแรงของราคา Bitcoin ที่จะไป สู่ระดับสูงสุดมากกว่านะครับ เพราะว่า Bitcoin นะครับ มันไปเรื่อยๆของมันนะครับ ดังนั้นตอนนี้ Bitcoin มันยังไม่มีเงินเข้ามาสูบฉีดอัดเข้ามาในตลาดเต็มที่นะครับ ดังนั้น ยังต้องพึ่งแรงของตลาดหุ้นอยู่ นะครับ ผลปรากฏว่าหุ้นก็ปิดเขียวนะ ในเย็นวันศุกร์นี้ประมาณ 3 ทุ่ม แสดงว่า ประมาณเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ราคาของ Bitcoin หรือคริปโตเนี่ย ก็จะพุ่ง นะครับ อย่างช้าสุดคือวันจันทร์ นะครับ จนไปถึง วันที่จะวัดใจจริงๆนะครับ ว่าราคา Bitcoin จะไปต่อได้ไหมเนี่ย ก็คือตรุษจีนเนี่ยแหละนะครับ รวมถึง FOMC วันที่ 1 กุมภาพันธ์ อันเนี้ยมองภาพระยะสั้นนะครับ แต่เราก็เห็นแล้วนะครับว่าอันเนี้ยเป็นข่าวดีอย่างหนึ่ง และก็ข่าวอย่างที่2นะครับ คือเรื่องของแซมแบงค์แมนไฟเนี่ย อาจจะมีการ คืนเงินให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งอันเนี้ย จำนวนเงินเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 5 ล้านดอลลาร์ นะครับสำหรับลูกค้าที่ทาง FTX เขายืมไปนะครับ แล้วลูกค้าลงทุนอยู่ใน FTX นะครับ รวมถึง อาจจะมีข่าวดีกับ Luna Classic ด้วย ถ้าโจทย์มันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ว่าทางมีมูลนะ คดีมีมูลว่า FTX เนี่ยเป็นคนล้ม Luna จริงๆ หรือ Terra จริงๆ อาจจะมีเงิน ที่ทาง FTX ต้องชดเชยให้กับ Luna มาอีกนะครับ สิ่งนี้เราเห็นแล้วนะ ว่าในช่วงเดือนธันวา เขาเริ่มแล้วนะ ที่จะมีการแจกเงิน สังเกตไหมครับ ในช่วงเดือนธันวาที่มีการแจกเงินนะครับ ตอนประมาณสักวันที่ 5-6 ธันวา แล้วหลังจากนั้นก็เงียบไปเลยนะครับ ซึ่งคล้ายๆกันกับช่วงของเวลาของ การทำ halving นะครับ ในปี 2020 นะครับ พอเข้า 2021 นะครับ สิ่งที่ตามมาหลังจาก halving 6 เดือน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเดือนประมาณเดือน กุมภามีนาเนี่ยนะครับ Bitcoin ยังกำลัง อยู่ที่ราคา 30,000 ดอลลาร์อยู่เลยนะครับ หลังจาก halving เสร็จ ผลปรากฏว่าราคาของ Bitcoin ดีดขึ้นไปถึง 65,000 ตอนประมาณเดือนมีนาคม อันนี้ทำให้เห็นนะครับว่าการแจกเงินเนี่ยหรือการพิมพ์เงินเนี่ย ทำการประชารัฐเนี่ยให้แต่ละรัฐเนี่ย มีผลต่อราคาคริปโตเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้เห็นแบบเร็วทันใจอย่างที่ทุกคนหวังไว้ บอกเฮ้ยสิ้นปีมันต้องมูลนะครับ แต่ในช่วงนี้มันจะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าเขาต้องรอตามวาระของเงินดอลลาร์ด้วยนะครับ ดอลลาร์ DXY ตอนนี้ก็อ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับ เราอย่างที่เราพูดเอาไว้ตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วนะครับ เมื่ออเมริกาไม่ปล่อย นะครับ เราก็พยายามที่จะยื้อให้เงินดอลลาร์มันแข็งค่ามากที่สุดนะครับเพราะเนี่ยเป็นผลนะครับ ยิ่งยืดนะครับ มันก็ยิ่งย้วย นะครับ จริงๆอ่ะดอลลาร์มันปีที่แล้วมันดีมาปีหนึ่งแล้วนะครับ ไอ้สินทรัพย์อ่ะถ้าเกิดรักษา balance มานะครับ มันควรจะอยู่รอบละประมาณ2เดือน3เดือน นะครับ แล้วก็ สลับกับสินทรัพย์อื่นที แต่ดอลลาร์มันอยู่มาปีแล้วอ่ะนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ นั้นเราเห็นนะครับว่า มันมีเรื่องของแซมเนาะนะครับ เราก็เรื่องของ หลายอย่างเลยนะครับ ที่เป็นข่าวฟลัดออกมานะครับ รวมถึงวันนี้ก็มีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Samsung นะครับ ก็จะเข้ามาลงทุน Bitcoin ETF หรือ Ethereum ETF ไม่ใช่ Bitcoin ETF Ethereum ETF ที่ฮ่องกงนะครับ ฉะนั้น ถือว่าเป็นข่าวดีนะ บริษัทชั้นนำของโลกแบบนี้ เข้ามาลงทุน ใน ในคริปโตเคอเรนซี นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลย นะ ก็ ถือว่าโอ้ยสุดยอดนะครับ บริษัทชั้นนำใหญ่ๆเข้ามาไม่มีข่าวบอกก่อนด้วยอยู่ดีมาก็มานะครับ มันก็คงถึงเวลาแล้ว นะครับซึ่งปีนี้ Bitcoin จะไปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับหลายคนก็ดูจากสภาพปีที่แล้วบอก Bitcoin เนี่ย ไม่สามารถจะทะลุ all time high ได้ก่อน halving แต่ผมบอกเลยนะว่าเป็นไปได้ นะครับเป็นไปได้เลย นะครับ อะไรมันก็จะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดมันเกิด recession เนี่ย เร็ว recession เนี่ยเป็นตัวเร่งราคาของคริปโต ยิ่งเกิดนะครับก็ยิ่งทำให้ ราคาของคริปโตดีดตัวนั่นเอง เนี่ยแหละเป็นผลนะครับที่ จังหวะของคริปโตพอดีนะครับที่เรา ใครๆที่เป็นชาวคริปโตเนี่ยจริงๆเราก็อยู่กับคริปโต ก็จะ รับความมั่งคั่งตรงนี้ไปด้วยกันโอเคโดยข้อมูลทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าววันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลยเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ไปให้ นะครับไม่ดีกว่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ก็มีกลุ่ม Luna มีกลุ่มชิบะอะไรด้วย อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ Go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate.io นะครับ พอดี กระดาน Gate.io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate.io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ มันก็จะมีข่าวคราวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate.io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่น สัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามี แอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็ เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน 24 ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เพื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ